ทักทายนะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ป๊าด จากมุมนี้นะ คือจั่งตัวเองหลุดออกจาก เข้ามาวงโคจรอีกวงโคจรหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะ ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ๋ย อีพ่ออีแม่เอ๋ย ถนนเมืองไทยนะฮะ คืออลังการแท้ คืออลังการแท้ คิดฮอดเด้ คิดฮอดหมู่เพื่อน คิดฮอดบ่าวไก่นะ คิดฮอดบ่าวแจ๊บ คิดฮอดบ่าวต้นนะฮะ และก็หลายๆ หมู่เพื่อนนะฮะ ที่เคยได้ถ่ายคลิปวิดีโอนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้มา ก็ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ ก็มี FC หลายท่านนะฮะ อยากให้บ่าวโบ้มาอัปเดตนะฮะ ว่า โอ้ย บ่าวโบ้เอ้ย พี่น้องครับ สำบายดีทุกท่านครับผมนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่ทางด่วนนะฮะ บางพลีสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าทางด่วนกาญจนาหมายเลข 9 ฝั่งทางด้านตะเวนตกของกรุงเทพมหานคร พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ก็มีหลายท่านเนี่ยฮะ ทักหาบ่าวโบ้ว่า โอ้ บ่าวโบ้เจ้าคือว่ามาอัปเดตแหน่ เพิ่นว่าทางด่วนว่าซั่นนะฮะ มอเตอร์เวย์ M82 ว่าซั่นนะฮะ โอ้ บ่าวโบ้ก็ได้เบิ่งข่าวอยู่เด้พี่น้องเอ๋ยนะ เพิ่นมีอุบัติเหตุนะฮะ ท่านผู้ชมครับ เหมือนมีเสาหรือว่าชิ้นส่วนทางด่วนนะฮะ ถล่มลงมาเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวเหตุการณ์อะไรบ่าวโบ้ก็บ่ฮู้หรอกพี่น้องเอ๋ยนะ ฮู้แต่ว่าตัวเองก็อยากสนใจนะ อยากมาอัปเดตนะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันที่ 18 นะฮะ 18 นะฮะ มีนา 2568 เนาะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่จุดตัดนะฮะ หรือว่าด่านเก็บเงินบางขุนเทียนนั่นเองพี่น้องเอ๋ย ทางซ้ายมือนะจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อขึ้นไปทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์ M82 เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนทางขวามือนะ จะเห็นสูงๆ นี่เป็นทางที่ทางลงมาเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะ เอา เดี๋ยวบ่าวโบ้จะไปเบิ่งพี่น้องเอ๋ยนะ อื้อหือ แข็งแรงขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยนะ เกิดจากอีหยังเนาะนะ ที่สาเหตุที่เฮ็ดให้ชิ้นส่วนของทางด่วนหรือว่าการก่อสร้างเกิดความอุบัติเหตุเนาะพี่น้อง ใช้คำว่าอุบัติเหตุกันแล้วกันนะฮะ บ่าวโบ้บ่ฮู้นะฮะ มื้อนี้ถือว่ามาเที่ยว มาหลิ้น มาเบิ่งนะฮะ เห็นความอลังการ แล้วก็เห็นความมหึมาของทางด่วนเมืองไทย โอ้โห จากจุดนี้ท่านผู้ชมครับนะฮะ เป็นจุดด่านเก็บเงินบางขุนเทียนนะฮะ มุ่งหน้าไปทางสมุทรสาคร พี่น้องเห็นโครงการก่อสร้างบ่พี่น้อง โอ้โห นะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ฮู้นะฮะ เรื่องราวและข้อมูลนะฮะ ฝากบอกบ่าวโบ้เด้อ เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้นะฮะ มื้อนี้บ่าวโบ้มาอัปเดตก็แล้วกัน ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนะฮะ ว่านี่คือ โอ้โห ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านเห็นอาจจะเสียววาบเสียววาบเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันอาจจะอยู่ในความทรงจำ อยู่ในความจดจำของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะฮะ นี่คือจุดที่บอกได้เลยว่า เป็นความอลังการนะฮะ เป็นการก่อสร้าง โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ โครงการก่อสร้างมหึมาใหญ่ขนาดนี้นะฮะ อุบัติเหตุเพิ่นก็อาจจะแทบจะมีน้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าเกิดขึ้นแล้วก็บ่มีไผบ่อยากให้เกิดหรอกพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เกิดหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าช่วยกันระมัดระวังกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ความตื่นตาตื่นใจนะฮะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเห็นรถแล่นหน่อยเด้ เห็นรถบ่หลาย ด้านขวามือของบ่าวโบ้นะฮะ ถือว่าโครงการก่อสร้างคืบหน้าไปหลายไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ จะมีบางช่วงนะพี่น้องนะที่ข้ามจากถนนกาญจนาหมายเลข 9 ตัดไปทางพระราม 2 พี่น้องเอ๋ยนะ ทางท่าข้ามเนาะ ไปทางบางปะกอก จะเป็นจุดที่อีกจุดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่เพิ่นก่อสร้างมาเชื่อมต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวโบ้จะอัปเดตบางช่วงบางตอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนั่นเองก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเรื่องราวและข้อมูลเนี่ยบ่เก่งหรอกพี่น้องเอ๋ยนะ แต่ว่ามาแล้วนะก็จะได้อยากถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ให้เบิ่งให้ได้เห็นนำนั่นเองนะ นี่พี่น้องเอ๋ยนะ นี่ นี่ ประเทศไทย ไทยแลนด์ ว้าว สุดยอดบ่พี่น้อง สุดยอดบ่ เบิ่งปูนเนาะพี่น้อง ก็เป็นปูนแบบชนิดพิเศษพิเศษนะพี่น้องเอ๋ยนะ เป็นปูนแบบว่าบ่แม่นปูนที่ใช้ก่อสร้างบ้านทั่วไปเด้ เพิ่นเฮ็ดปูนนี่ เหมือนเป็นปูนอัดแรงขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะ เอ้ย พุ้นนะ ช่วงใดเนาะที่เพิ่นบอกว่ามีโครงสร้างที่พังถล่มลงมานะฮะ บ่าวโบ้ก็ยังบ่ฮู้เนาะ มื้อนี้ก็เลยขับรถมาเบิ่งนะฮะ จักมันอยู่จุดใด เอา เดี๋ยวบ่าวโบ้จะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะฮะ ความอลังการอีกเทื่อนึงก็แล้วกัน เอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ โอ้โห มาคือมาเนี่ยฮะ สร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนนะฮะ รถเครนก็หลายคันเลยพี่น้องเอ้ย จอดอยู่จุดนี้ช่วงนี้เนาะ เอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย นี่คือมอเตอร์เวย์ M82 พี่น้องเอ้ยนะ บางขุนเทียน บ้านแพ้วนั่นเอง เอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย จุดนี้ป๊าด บ่าวโบ้บ่ได้มาหลาย บ่ได้มา 2 เดือนนะ 2 เดือนนะ มาเห็นมื้อนี้ถือว่ามีการเทปูนที่แบบเสาตอม่อขึ้นมาแบบเป็นการเป็นงานเลยพี่น้องเอ้ย เป็นแบบว่าความคืบหน้าเลยทีเดียวเนาะ โอ้ย ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยนะ อีพ่ออีแม่เอ๋ย อีพ่ออีแม่เอ๋ยนะฮะ นี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์นะฮะ คลิปนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าอัปเดตล่าสุดเลยพี่น้องเอ๋ยนะ วันที่ 18 นะฮะ มีนาคมนะ ปี พ.ศ. 2568 นั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ จะได้เห็นถึงความอลังการและความมหึมาของ ทางด่วนนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นคลิปนี่ถือว่าคลิปใหม่ล่าสุดเลยพี่น้องเอ้ยนะเป็นการอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งล่าสุดเลยนะฮะช่วงสมัยดำเนาะพี่น้องหลังจากที่บาวโบเองก็ ออกมาจากจุดนะฮะจุดที่เป็นจุดตัดของ บางขุนเทียนนั่นเองนะจะสังเกตเห็นได้ว่าขวามือบาโบนะเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปทาง กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะมุ่งหน้าไปทางพระราม 2นะท่าข้ามนะมุ่งหน้าไปบางแคมุ่งหน้าไปบางขุนเทียนเนาะพี่น้องเนาะมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับกาญจนาหมายเลข 9ทางด้านตะเวนตกนะฮะรถหนาแน่นพี่น้องเอ้ยนะรถหลายนะฮะ เอ้ย ออนซ่อนเด้พี่น้องออนซ่อนเด้ออนซ่อนเด้พุ่นนะป้าโถ อาจจะเป็นจุดที่เกิดเหตุการณ์เนาะพี่น้องทางด่วนเพิ่นก็เลย เหมือนจะเป็น ช่วงของ รถติดเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นช่วงฟังนั่นก็แล้ว ก็เป็นได้นะฮะที่มีการ เกิดความเสียหาย แต่ว่าบาโบก็ถือว่ามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเกิดจากสาเหตุใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถือว่าเป็นการเว้ากันกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยนะเพื่อจะ รับชมเพื่อจะแลกเปลี่ยนแนวคิดเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมคิดว่าสาเหตุเกิดจากอีหยังเนาะพี่น้องเกิดจากเหล็กบ่ดีบ่เนาะเกิดจากการ เชื่อมต่อบ่ดีบ่หรือยังไงเกิดจากการประมาทหรือว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เห็นมานี่ก็ยังบ่เคยเห็นจุดที่ เป็น จุดที่พังมาจากเทื่อนะตลอดเวลาที่ตัวเองมานะก็ยังบ่เคยเห็นนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าได้มา ก็เลยอยากจะบันทึกภาพไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าเหตุการณ์ก็เกิดใหม่ๆล่าสุดเลยนะฮะเมื่อ 2-3 มื้อหลังนะพี่น้องเอ๋ยนะมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่ 18นะฮะมันก็ถือว่ามีการอาจจะมีการตรวจสอบมีหยังอีกแล้วแต่บาโบเองอาจจะบ่ไปเรื่องล่วงลึกถึงตรงนั้นเนาะเพียงแต่ว่าอยากถ่ายถึงความตื่นเต้นถึงความอลังการยามที่ตัวเองได้เห็นและยามที่ตัวเองได้ผ่านนั่นเอง ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะอันนี้ก็คือเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครพี่น้องเอ๋ยนะทางหลวงนะฮะทางหลวงหมายเลข35นั่นเองนะฮะหรือว่าทางถนนพระราม 2นะฮะ เอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะรถติดฝั่งขวามือมุ่งหน้าเข้าไปทางกรุงเทพเด้อ มองไปจุดนี้จะเห็นความมหึมามหึมาเนี่ยฮะเชื่อว่าเองเขาว่าถึงเนาะพี่น้องจุดที่เพิ่นเกิด อุบัติเหตุนะฮะแต่เพราะว่าเพิ่นอาจจะมีการปิดกั้นถนนบางช่วงบางตอนให้รถเกิดความหนาแน่นของการจราจรเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบอกก็เลยมาถ่ายคลิปช่วงฝั่งที่มุ่งหน้าไปทางสมุทรสาครสมุทรสงครามนะฮะมุ่งหน้าออกไปเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมนะฮะทางที่จะไปเพชรบุรีนั่นเองพี่น้องเอ๋ย เอ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นและบ่มีไผอยากให้เกิดความสูญเสียเนาะพี่น้องเนาะใจเขาใจเฮาเนาะพี่น้องอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้แน่นอนถ้าเฮาเกิดความประมาทเนี่ยถ้าเฮาอาจจะบ่ เซฟตี้นะท่านผู้ชมครับนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่ฮู้นะฮะว่าเกิดขึ้นย้อนหยังนะฮะบ่าวโบเองบ่ฮู้เนาะ นะฮะเกิดจากเหล็กบ่ดีนะฮะเกิดจากช่วงเวลาใดนะฮะ ก็ถือว่าทักทายนะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ป๊าด จากมุมนี้นะ คือจั่งตัวเองหลุดออกจาก เข้ามาวงโคจรอีกวงโคจรหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะ ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ๋ย อีพ่ออีแม่เอ๋ย ถนนเมืองไทยนะฮะ คืออลังการแท้ คืออลังการแท้ คิดฮอดเด้ คิดฮอดหมู่เพื่อน คิดฮอดบ่าวไก่นะ คิดฮอดบ่าวแจ๊บ คิดฮอดบ่าวต้นนะฮะ และก็หลายๆหมู่เพื่อนนะฮะที่เคยได้ถ่ายคลิปวิดีโอนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบมา ก็ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ ก็มี FC หลายท่านนะฮะ อยากให้บ่าวโบมาอัปเดตนะฮะ ว่า โอ้ย บ่าวโบเอ้ย เจ้าคือบ่มาอัปเดตแหน่ เพิ่นมีข่าวเด้นะฮะ เจ้าบ่เห็นบ่ เจ้าบ่เห็นบ่นะฮะ บ่าวโบเองก็ว่าเห็นอีหยัง เห็นอีหยังพี่น้องเอ้ยนะ โอ้ นะฮะ เพิ่นว่าถนนทางด่วนเพิ่นว่าก่อสร้างมีการชำรุด แล้วก็เกิดเหตุสุดวิสัยถล่มลงมาเพิ่นว่า หรือว่าเกิดอุบัติเหตุในการก่อสร้าง โอ้ บ่าวโบเองก็ถือว่าบ่ฮู้เรื่องราวว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีความรับผิดชอบเพิ่นหาเรื่องราวกระจ่างแจ้งแจ่มใสออกมานะฮะ บ่าวโบเองก็ถือว่า จากจุดนี้ท่านผู้ชมเอ๋ย จากจุดนี้นะฮะ ก็ได้ถ่ายความคืบหน้านะฮะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ ฝากต้อนนะฮะ หลายๆท่านที่อาจจะบ่ได้มีโอกาสมา มื้อนี้บ่าวโบเองก็ได้มานะฮะ ก็เลยถือโอกาสนี้บันทึกภาพวิดีโอนะ จนไปฮอดพุ้นละพี่น้องเอ้ย จุดสิ้นสุดของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 นะฮะ ไปสิ้นสุดอยู่ที่บ้านแพ้วนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ก่อนหน้าที่บ่าวโบเคยไปเนาะ จะเห็นการก่อสร้างทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์ M6 นะฮะ แล้วก็จะมีการก่อสร้างรถไฟนะฮะ แบบรางคู่หรือว่ารถไฟความเร็วนะฮะ โอ้ย มหึมาเลยพี่น้องเอ๋ยนะ ประเทศไทยสร้างแบบว่า ถ้าเป็นความคิดของบ่าวโบเนาะ คนที่โง่เขลาเบาปัญญา คนที่ด้อยความรู้ความสามารถเนี่ย อย่างบ่าวโบนี่นะ ก็สิมองว่า เอ้ย ประเทศไทยเพิ่นคือมีเงินหลายแท้ เพิ่นสร้างทีเดียวขึ้นแบบพุบพับพุบพับพุบพับ พร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการเฮ็ดการสร้างนี่บ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ยนะ วงเงินก็หลายนะฮะ แล้วก็เพิ่นก็มีความรู้ความสามารถนะในการควบคุมนะ ดำเนินการก่อสร้างนะฮะ มีแรงงานที่เพียงพอนะฮะ เพราะว่าเพิ่นใช้เทคโนโลยีนะฮะที่ใช้ในการก่อสร้างเนาะพี่น้อง จะเป็นการใช้รถเครนนะฮะ รถผสมปูน หรือว่ารถยกหยังก็แล้วแต่นะ คนไทยเพิ่นจะเก่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผ่านไปไกลมาแต่ละเทื่อจะบ่เห็นนะฮะ คนงานหรือว่าวิศวกรนะฮะ หรือว่าช่างเนาะพี่น้อง ช่างที่เพิ่นกำลังเตรียมการก่อสร้างแหละ บ่เห็นจุดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มายามใด มายามใดก็จะเห็นแต่ เหมือนมีการก่อสร้างที่เพิ่นพัก ไว้ก่อนนะหรือว่าเพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างในช่วงกลางคืนบ่ในช่วงที่เราบ่ได้มาก็บ่เห็นนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าได้เห็นแล้วพี่น้องเอ๋ยนะก่อนหลังที่บ่าวโบผ่านมาจะเป็นช่วงที่มุ่งหน้าไปทาง ท่าข้ามพระราม 2นะฮะไปบางปะกอกนะฮะไปทางสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจจะเป็นจุดเกิดเหตุอยู่จุดนั้นนะฮะเพราะว่าเห็นรถติดช่วงที่อยู่แสมดำนะฮะมุ่งหน้าไปทางพระราม 2นี่นะฮะท่านผู้ชมสังเกตดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะคือจังอีหยังพี่น้องว่าเนี่ยคือจังประติมากรรมเนาะพี่น้องเนาะประติมากรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมา โอ้ พี่น้องเอ๋ยนะฮะจุดนี้นะฮะ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยรุ่นพี่น้องรุ่นย่านอิหยังตกลงมาใส่ย่านอิหยังตกลงมาใส่โอ้พี่น้องเอ๋ยนะ ถ้าเฮาระมัดระวังนะฮะถ้าเฮามีสติระวังตัวนะฮะ ก็ถือว่ายากที่จะเกิดสิ่งที่ บ่ดีกับตัวเฮาท่านผู้ชมลองเบิ่งไหมนะ ลองเบิ่งด้านหน้านี่ฮะนี่ เดี๋ยวบาวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะฮะจุดนั้นจะเป็นจุดที่ เป็นจุดข้ามแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะประเทศเสาต่อหม้อขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อโครงสร้างของทางด่วนเส้นนี้นะฮะไป ให้เชื่อมต่อกันตลอดแนวนะฮะเพิ่นจะมีการก่อสร้างบางช่วงบางตอนเป็นจุดได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าได้เห็นนะฮะเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปสมุทรสาครเพชรบุรีเนาะพี่น้องเนาะนี่ลองเบิ่งนำบาวโบไปเลยลองเบิ่งนำบาวโบไปเลยนะฮะสิ่งใดที่เห็นนะฮะก็ถือว่าฝากไว้เป็นแนวทางคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ทั้งพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเบิ่งนำเด้อท่านใดที่มีโอกาสได้มาเห็นและมาสัมผัสคือจังบาวโบเนาะฝากเบิ่งไว้ทางคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นแนวทางและความสุขนะฮะท่านใดที่บ่เคยเห็นนะฮะว่าโอ้มีความใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยอยากจะมาเห็นประเทศไทยนี่พี่น้องเอ๋ยนะทางคลิปวิดีโอของจริงของแท้บ่แม่นภาพ AI เด้อพี่น้องเด้อนะฮะและก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไปทางพี่น้องคนไทยที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสยังบ่ทันมาเยี่ยมยามประเทศไทยกลับมาเยี่ยมยามบ้านตัวเองก็ฝากความคิดถึงไว้คลิปวิดีโอบาโบเด้อนะฮะนี่คือทางด่วนของประเทศไทยมอเตอร์เวย์ M82 บางขุนเทียนบ้านแพ้ว ส่วนจุดนี้ฝั่งนี้ยังมีการก่อสร้างอยู่พี่น้องเอ๋ยนะช่วงไปท่าฉลอมนะฮะ ตลาดไทยนั่นเองนะตลาดทะเลไทยนะฮะ นี่พี่น้องนี่ครับเพิ่นจะมีเหมือนมี ถ้าเป็นจุดใดที่ยื่นออกมาถนนเนาะเพิ่นจะมีเหมือนมุ้งเขียวแล้วก็จะมีจุดที่เป็นกันของตกหล่นนะครับพี่น้องครับนี่เนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้เด้ โอ้โหนะฮะจากจุดใดที่สร้างแล้วก็มองแบบอลังการขนาดเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่จะมีเหล็กนะฮะเหมือนจะมีจุดที่แบบ กันเศษปูนร่วงนะฮะ จะมองเห็นเหมือนเจ้าหน้าที่กำลังก่อสร้างอยู่ด้านบน นะฮะ โอ้โห มุมนี้ความมหึมาพี่น้องเอ้ย เอ้ย อัปเดตล่าสุดเลยพี่น้องเอ้ยอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งรับชมนะครับว่านี่คือ สิ่งที่ เป็นการก่อสร้างของประเทศไทยนะครับเป็นการก่อสร้างถนนนะฮะบนท้องถนนให้เป็นถนนนะฮะถือได้ว่าเป็นเรื่องยากแล้วพี่น้องเอ้ยที่ว่าได้เกริ่นไปก่อนหน้าเนี่ยว่าการสร้างถนนบนท้องถนนนี่สิ่งที่ระวังก็ต้องมี การสัญจรบนท้องถนนนะรถนะระวังนะการก่อสร้างก็ยากนะฮะอาจจะมีเศษอิหยังที่ตกหล่นลงมาว่าจะเป็นการเชื่อมนะฮะการ เทปูนนะฮะการ ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเนาะพี่น้องเนาะของปูน ของถนนนะฮะจะเห็นได้ว่ามีการยากนะยากนะเพราะหลายครั้งหลายๆครั้งก็จะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะอย่างมื้อก่อนนะก็ได้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ การก่อสร้างเพิ่นก็ต้องดำเนินหน้าต่อไปพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จากมุมนี้ อีพ่ออีแม่เอ้ยถนนนะฮะ ลองเบิ่งดีๆพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งดีๆลองเบิ่งดีๆเนี่ยขวามือบ่าวโบนะฮะ เป็นเสาที่เรียงยาวไปเรียงยาวไปนะฮะเสาต้นหนึ่งเนี่ยมูลค่าเท่าใดเพิ่นก็บอกกันแล้วให้ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยนะมื้อนี้มาได้เห็นนะฮะว่าเป็นจังไดเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องนะเบิ่งเอาเบิ่งนำบ่าวโบนะโอ้ย โอ้โห นี่แล้วพี่น้องเอ๋ยนะเกิดจากภาษีของประชาชนนะฮะ เกิดจากภาษีของประชากรคนไทยนะฮะเอามาสร้างพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ทุกคนนะฮะของคนไทยเพิ่นรวมจิตรวมใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเข้าใจกันนะฮะประเทศชาติเพิ่นจึงได้มีความเจริญนะฮะเพิ่นสร้างสาพัฒนานี่ก็ย้อนภาษีของเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะ นี่แหละ ที่ทุกคนเสียภาษีนะฮะ ภาษีบางภาษีก็อาจจะเป็น ถนนหนทางนะฮะหรือว่าอาจจะเป็น อาหารนะฮะหรือว่าอาจจะเป็น สิ่งอิหยังก็แล้วแต่ที่ เกิดประโยชน์ต่อผู้คนเนาะพี่น้องเนาะคนไทยมันเก่งเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะผู้บริหารมันเก่งนะฮะสามารถหาเงินนะฮะหาเงิน เพื่อจะมาสำรองจ่ายเนาะพี่น้องนะสำรองจ่ายในส่วนที่ เป็นส่วนร่วมพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่นะฮะนอกจากเพิ่นก่อสร้างเสร็จแล้วนะฮะเพิ่นยังมีการเก็บนะฮะ เก็บค่าผ่านทางนะฮะเพื่อจะเอามาบำรุงรักษา ให้ดีและดียิ่งขึ้นไปเนาะพี่น้องเอ๋ยนะบ่แม่นว่าเพิ่นสร้างแล้วเสร็จแล้วเด้ เพิ่นสร้างแล้วอาจจะมีส่วนชำรุดนะฮะอาจจะเป็น จุดชำรุดของถนนเวลาใช้อาจจะเกิดชำรุดแน่นอนนะฮะเพิ่นก็ต้องมีการบริหารจัดการนะฮะโอ้ น่าจะเอาเป็นแบบอย่างและเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเอ๋ยนะนี่แหละประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่นจะมีระบบนะฮะระบบของการเฮ็ดงานนะฮะของการบริหาร นะให้ดีนะท่านผู้ชมครับนี่ มองจากฝั่งนี้นะฮะ ท่านใดที่บ่เคยเห็น อดบ่ได้แน่นอนที่จะหยิบโทรศัพท์ หยิบเอากล้องนะฮะ มาบันทึกภาพไว้นะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ให้ได้เห็นนะฮะ นี่คือ จุดที่กำลังก่อสร้างนะฮะ แต่ส่วนที่เพิ่นสร้างแล้วเสร็จนะฮะ อาจจะเป็น วิวอีกวิวหนึ่ง เป็นความอลังการอีกความอลังการแบบหนึ่งเนาะ ก่อนหน้าไปที่เฮาได้มา ที่ว่าบ่ได้มาจุดนี้อาจจะบ่มีเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ มีแต่ตอม่อ แล้วก็จะมีโครงสร้างของ ที่จะเทเป็นตอม่อ มีเหล็กที่เพิ่นมัด เพิ่นมัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห ออนซอนนะ ออนซอนนี่พี่น้อง งึดง้ออัศจรรย์ใจนะ คนไทยเพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดปานนี้เด้ โอ้โห คือจั่งหลุดมาในโลกอีกใบหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะ คือจั่งว่าบ่เกริ่นไปก่อนหน้าเนาะ นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้เห็นนะฮะ สิ่งที่ได้สัมผัสนะฮะ มื้อนี้บ่าวเองก็ถือว่าเดินทาง ฮอดจุดที่เป็นจุดสิ้นสุดนะฮะ ของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่บ้านแพ้วนั่นเองนะฮะ